อ่าไม่เป็นไรครับไม่เอาหรอกอ่ารูปนี้ได้อยู่ เดี๋ยวลงเลย
ลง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 
สุขสันต์คืนเคง
อ่ะลงลงได้เลยครับถ้ารูปแบบนี้ผม
อ๋ออันนี้อันนี้จะเป็นกองไฟยามค่ำคืนใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
อืม โอ้ ทางนู้นคือ ร้านกาแฟ
แก้มกันเล่นในเต็นท์ด้วยกันลูก
พี่ชัยร้านกาแฟร้านอาหาร
อ่ะไปเล่นคอนเทนต์เลยครับ
เลือกเอาคนเต็นท์เลือกเอาเลยเก็บพวงเต็นท์ไหนลูก
เออ
นี่ดูข่าวเด็กๆอยู่ในเต็นท์นี่เก็บพวงเต็นท์สีเหลืองไหม
ที่เขาโอเคนะเนี่ย
อ่ากองไฟจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญประธานลูกเสือนะครับ
มาเก็บตกน้ำเด้อ มาเก็บ มาเก็บระวังตกน้ำเด้อ โอ้โห บรรยากาศดีจังเลย
บรรยากาศได้แล้ว
จะเอ๋
อันนี้กองอำนวยการครับ ใครไปเบิกไอยาได้นะ
อ๋อมุมมุมโต๊ะโต๊ะที่ตั้งอยู่เนี่ยคืองูใช่ป่ะ
นั่นมันเขา
อะไรเด็กๆ เต้นเขาขาดเด้อ
นอนได้นี่เลยนะนอนได้เหมือน
สองคน
สองคนได้เลยเนาะ สัญญารวมกอง
มาเก็บปีสัญญาณรวมกองแล้ว
ไอ้องค์ขึ้นเก็บขึ้นผมขึ้น
อ่ะอุ่นขึ้น
มันอยู่ตรงสายพอดี
ผมขึ้น
อึ๊บ
เอาอะไรมาแล้ว
อ่ะ
นี่ของยี่ข้างๆเนี่ยจะซื้อข้างๆเนี่ย
มุดซิปขึ้น
เออพี่นะเราเราทำใหญ่กว่า
เออทำบางบทบังรัศมีมัน
โอ้ทอดเท้าเลยทอดเท้าเลยลูกทอดเท้าก่อนทอดเท้าก่อน
มีปืนนะพี่
ผมอัดเทปไปแล้วพี่
มันมีปืนนะพี่
ก็เจ๋งว่ะไอเดียดี
เออ มีน้ำไหลด้วย สวยสวย
เออดีตรงนั้นนี่แหละ อุ้ย เก็บภูมิพี่การมานอนกับน้องสิ เดี๋ยวน้องกลัวผีนะ
ผมไม่เข้าใจว่าทางเหนือนี่ทำไมมันมีน้ำอยู่ตลอดเลยนะพี่เนาะ
ก็มีภูเขาเยอะ มีภูเขาเยอะ มีน้ำแต่ว่ามันไม่ใช่
ใช่พี่ ครับ
เป็นต้นน้ำอ่ะ
ทำไมลูก
เป็นต้นน้ำองอาจ
ใช่คือเห็นแล้วมันอิจฉาเขานะพี่เนี่ยอย่างเขาทำนา
ฮะ แล้วน้ำนั่นของพี่การเลยไง
ทำนาแค่
เขาทำนาปีสองครั้งเลยนะ
เออสามนะพี่ถ้าจะทำอะ
สามใช่ใช่ปีสามครั้ง
เอาเอาเอากล้องไปมุดในเต้นในสวยๆดี
คือเอาออก เอาใส่เอาออกเอาใส่นะสามครั้งเลย
ใช่ แล้วควบคุมน้ำได้แบบนี้รวงข้าวนี่ไม่
เอ๊ะ
แล้วรีบมาเซลฟี่กันหน่อยมา
ต้องพูดถึง
เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่สี่ห้านาที
นี่มุมนี้สวยนี่
อีกสี่ห้านาที
หันมาเลย รูปหนึ่งครับ
เก็บมุมเก็บมุมคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรกันเนี่ยเห็นไหมเห็นโอ้
อันนี้สวยจังเลย
เวอร์
ยเขาหวานกันเห็นไหมแอมไหม
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
กัน เดี๋ยวฟันหักนะลูก
ผมชอบตรงมันติดคลองเนี่ยครับพี่
นะติดคลองแล้วก็มองเห็นวิวภูเขาเลยเนาะ
ใช่ครับ
ไม่มีค่ะ
ทำไมภาพมันเป็นภาพอย่างนี้วะ
โอกาสที่เขาโอกาสที่เขาจะทำตรงตรงนี้นี่ยากเลย
อ๋อ พี่ชันชัยเอาถ่านมาเลยสิ
เอาเรื่องนี้เอาใหม่ภาพมันไม่ยาวอีกต้องขอรูปหนึ่ง
ถ่ายมาเลย
ครับ
หนึ่งอีกรูปหนึ่งยิ้มมองกล้องหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวค่อยจุดก็ได้มั้ง อ่าโอเค
ก่อนเอาไหมเอาไหม
ก็มองถ้าอยู่แม่ถ้าอยู่แม่
โอ้โหไม่ชายนาเลย มองกล้องนุ่น
พอไม่สวยใกล้มากไม่สวย
แบบนี้
เขาไปไหนกัน
หนึ่งสอง
นอนนอนจากหลังเอาบังหัวก่อน
เดี๋ยว
อ๋อได้รูปกับดาราล้านวิวแล้ว
หัวร้านด้วยไหนใครมีไฟแช็ก
แกมาเซลฟี่กับพ่อเลย
แอบหลับเลย
เร็ว
อาว่าแอบหลับไปเลย เต็นท์ใหม่แต่ขาหักแล้ว
จะเอ เอาละสิ ใครจะชดใช้
เออ
ใครจะรับผิดชอบ
เอาแล้ว เก็บภูเข้าหักแล้ว
ลูกใคร ลูกใคร
รู้เปล่าเก็บภูเข้าห้องใครนะตอนนี้
ใครเป็นผู้โชคดี <laughs> มีตั้งหลายหลายเต็นท์ไม่เข้า
ไม่เข้ามาเข้าเส้นใช่นะไอ้ยออกมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
แล้วพี่กลางยังไงให้ให้เสาหัก
ไม่งั้นจะจุดประทัดโยนเข้าไปข้างในแล้วนะ
มีตั้งหลายเต็นท์ไม่เข้า
จะจุดประทัดโยนเข้าไปข้างในแล้ว
มันก็ช่างเลือกนะ เลือกเข้าเต็นท์นี้นะ
เอ้ยใจเหรอ
ลุงชันชัยเป็นผู้โชคดีเลยค่ะ
สีชมพูตัวอ่ะเหนียว
ซื้อมาเต็มเท่าไหร่เนี่ยเต็มเท่าไหร่
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบพี่
เออ
ร้อยเก้าสิบเองเหรอ
บิ๊กซีครับ
ถุงถุงนอนถุงนอนถุงนอนอีกเอ่อสองร้อย
ผมไม่เชื่อว่าคุณจะนอนนี่หรอก
อืม
นอนเมื่อคืนนอนแล้ว
ฝนตกไหม
ไม่ตกครับ อ้าวตกลงเอาไฟมา
นั่นแหละว่าเอาถ่านมาเดี๋ยว
ไม่เอาเตาแก๊สเรามา
เรียบร้อยนะจุดของเราก่อน
นี่พจกกองไฟแล้ว
จ้ะ
พอมานั่งกินนี่ดิ
พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะย้อนเดี๋ยวผมจะเอามานี่
ยกมานั่งกินนี่เลย
ใช่เออผมว่า
เป็นเกียรติก่อนให้สักคน
กับข้าวอิ่มแล้ว
เอาจับไว้นะให้ระเบิดคามือไปเลย
ครับผม
ลุงอาจมา
มาเร็ว มาเร็ว
วางเลยครับ เดี๋ยวจัดจัดการเอง
มันมันนี่นี่ระวังวางวางบนไม้วางบนไม้เออนั่นแหละวางนั่นแหละอ่าโอเค
วางมาตรงกลางเลยเดี๋ยวจะจัดการเอง
นี่ก่อไฟพี่กันเป็นเซียนก่อไฟ
นี่ที่จริงตัวเองอยู่ข้างหลัง
พี่กันไปเข้าค่ายลูกเสือมาพี่กันจัดเลยลูก
กดที่หน้าเอานิ้วจิ้มที่หน้าจอตรงหน้า
จัดด้วยมักกะโพก
พอไหมเอานิ้ว
เอาโยนไปทางไหน พี่กันลองเตะใส่มือนะ
อย่าอย่าเพิ่งจุดในนี้ได้ก่อนนี้ลูก
โยนไปนู่น
เขาเคยรู้เสือมาแล้วต้องรู้ว่านี่ตอนนี้ช่วงเวลาสำคัญนะลูก
เอาเอาท่านี้ท่านี้
ก่อไฟเลยลูก
ทำไงวะ
หน้านั่นแหละ
พวกเรา
กันเอากระดาษมาใส่ไป กันครับพุ่นนะกล้องพุ่นนะลูกกระดาษเยอะไป
เอากระดาษมาใส่เลยลูก เร็ว ทุกคนทำมืออย่างนี้ลูก
เออนี่ก่อน
อ่าเดี๋ยวครูครับมามามาหมอกหมอกมาแล้วหมอก
สองนิ้วพี่กัน
โมเมนต์โมเมนต์ลูกเอาเป็นกระดาษอย่างอื่นบ่
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
หมอกด้วยอ้าวพี่ชันพี่ชัน
กระดาษมาเลยลูก
พี่จุดให้หน่อยเดี๋ยวผมกลัว
อะไร พี่จะจุดทำไมอ่ะ
จุดให้มันฟูเฉย
เหรอ
พี่ชานนั่งไหม
ไม่เป็นไรพ่อเผาไปเรื่อยๆ
เออเอออย่างอย่างนี้อย่างนี้
แก๊สกระป๋องไอ้นั่นยาวๆอ่ะ
นั่งนั่งนั่งนะนั่งนะเออ
ครับผม
สอง
โดดได้ไหมไอ้ยา
เดี๋ยวเก็บภูมิเอาใหม่ครับ
ไม่กล่องกับ
หนึ่ง
วีวีกันวีวีมันจะขึ้นเองลูก
เป่าเป่าเป่า
โอ้ย สวยพี่
พี่ทำไมนั่งเหมือนกระเทยอะ
พี่นั่งเหมือนกระเทยเหรอวะ
นี่ได้แล้วนี่
อ่าลุกแล้วลุกแล้ว เอาใส่เลย เอาไฟใส่เลย เอาไม้ใส่เลย
แล้วก็
เอาไม้พาดพาดเลย
ต้นไม้สมต้นไม้สมต้นไม้ผมไป
นี่นี่ไงลูก
กันเอาไม้นี่พาดพาดเลย
นี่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 
ต้นไม้ไผ่ครับ
ไม่เป็นไร
นี่แหละเขาเรียกว่าต้นไม้ ช่วยกันช่วยกันเร็ว
ผมขอถ่ายคลิปดีกว่า
หนัก
ขอถ่ายคลิปแล้ว
จับลูกเสือไม่จับมือขวา
ครับ
ยื่นซ้ายมาจับมือกำมั่น
อย่าอย่าใส่แต่งมันเยอะบ่มีอากาศเข้าแกมมันจะดับ
ลงมาเลยลงมาเลยเก็บพุ่ม
ขอเขาขอรบกัน
เออสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวพี่ชานถ่ายรูปด้วยกันหน่อยสักรูปมา
หนึ่งซ้ายออกพันจับมือจับมือ
นั่งด้วยกัน จิ้มที่หน้าหน้าหน้าพี่นะ
ไอ้เราก็บอก
ลุกแล้วกันปล่อยมันลุกลุกแล้วลุกแล้ว
มันมาช่างเม็ด เป็นยาสำหรับชิด
ลองสิปั๊ม
จิ้มตรงไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวมันจะ หยดใส่มือ
ยิ้มด้วย
ปล่อยเลย
ขอดูหน้าตัวเองก่อน
เวลาจับมือ
ปล่อยเลยปล่อยเลย มันมืดใช่ไหม
นักรบต้องมีบาดแผลนะพี่
ไม่ไม่มืดหรอกพี่ โอเค จิ้มหน้านะ
คุณพ่อจะโอ๊ยเฮ้ย
นี่แหละ
ไปโดนมืออ่ะ เอาเลยไหม
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
มันมันเป็นยังไง
มันพัดรอบทิศทางแล้วมันยังไง
มันต้องดูก่อนลูก
มัน
พี่
ว่า
วีดป่ะ
mini heart เลยพี่ mini heart ไหม
พี่พี่ชาญ
นี่
อันนี้มันทำอะไร
จุดแล้วก็โยนดิ
อย่าเพิ่งมันเป็นไข่มันอยู่แล้วมันจะ
ต้อง
ไม่มันจะเป็น
เปาะ
โยน
ยังไงอ่ะ
พี่กันเอาไม้ใส่เลยลูก
มันระเบิดขึ้นเปล่า
มันจะแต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 ะ
มันจะจับจับ
เอาโยนไปเก็บพุ่มลงมาเก็บพุ่มลงมา
เอ้า
ลงมาเร็ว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 
ไม่ไม่ได้แรงขนาดนั้น
เฮ้ยมาแล้ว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 
เนี่ย
พี่การก็เล่นโยนโยนใส่เลย
ยืนก่อน ขออันขออันหนึ่งเร็ว
จุดแล้วโยนเลยพี่จุดแล้วโยน
ไม่เป็นไรพี่ไปทำในคอมได้
นู่น
ขอให้ถ่ายหน้าค้างไว้
อ๋อ
โอ้ยแรงอยู่เหมือนกันนะ
เอ้าโห เกือบโยนไปทางนั้น
เฮ้ย มันแรงเหมือนกันนะเนี่ย
ป้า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 จุดแล้วโยนไปทางนู้น
เฮ้ยสองคนนั้นน่ะ
ไม่ได้
เขาหันแหวนั่นน่ะขัดของความรักเขา
โอ้ยถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
กันขวางความรักเขาว่าจัง
พี่ hotsia กล้าหรือเปล่าจะโยนให้สักลูกหนึ่ง
โยนมานี่ผมจะจับแล้วโยนกลับไปหาคุณ
เหมือนกันกล้าเปล่า อันนี้เอาลูกเอาเล่น
กันแตกใส่มือมือคาดเด้อลูก
แต่โยนโยนไปข้างนอกนะ
ห้ามห้ามเล่นนะลูก
เล่นได้ไม่เป็นไร ไม่อันตราย
ห้ามเล่นแบบรุนแรง
อะไรลูก อาว่ารอให้มันค่ำๆก่อนดีกว่ามันถึงสวย
เออ มันจะมีไฟกันรอค่ำๆพี่กันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่ถ่ายคลิปอยู่อย่าเพิ่ง
อ่าเราต้องเม็ดนึงก่อนซ้อมซ้อมเม็ดเดียว
จะจบละอีกสองนาที
ไม่เอาก็ได้ เอาก็ได้ เอามาไว้
เดี๋ยวมืดๆก่อนมันจิ๊บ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 
ใช่ เวลามืดมันถึงจะสวย
อ๋ออยู่ทางไหน
พี่
ดีนะไม่โดดกระโดดลงน้ำอะพี่ชันชัย
ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้จุด
ผมรู้ว่าพี่ไม่จุดหรอก พี่ผมไม่เคยดูพี่จะกระโดด
ผมจะเอาปากงับแล้วก็สะบัดให้คุณ
ครับทำไมลูก ทำอะไร
จุดเลย
โอ้โห
อ๋อ
สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในบรรยากาศงานปีใหม่
ผมดับแล้วล่ะท้ายๆดับ
เดี๋ยวขึ้นละเดี๋ยวขึ้นละ
ตอนนี้นะครับระดับบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นนะครับ ที่ยืนรวมกิโลกันนี่ก็สับรถบรรทุกหนึ่งตันแล้ว
ระดับ หลักร้อยกิโล
ปล่อยพี่องอาจออกเดินออกเฟรมเลยเหรอ อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหม
อันนี้เราเข้าค่ายลูกเสือนะครับ ตอนนี้หัวหน้าหมู่สี เฮ้ย
ตกใส่หัวตัวเองเนี่ยโยนสูง
ตอนนี้หัวหน้าหมู่ หัวหน้าหมู่นกกาเหว่านะครับกำลังจุดไฟอยู่หมูหัวหน้าหมู่นกเอี้ยงกำลังไปหาฟืน
หัวหน้าหมู่
อย่างนี้เลยเหรอ
เออใช้แก๊ส
มองในมือเสือ
นี่ไงสาวๆ เด็กๆ อะน้องแก้ม สวัสดีค่ะ บ๊ายบายแล้วแม่จะจบคลิปแล้วลูก เดี๋ยวมืดแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ้าวอย่างนั้นเลยเหรอ
บ๊ายบาย
แค่นี้เลย
มันจะมืดแล้ว
แนะนำเพื่อนใหม่ก่อนเนี่ย
นู่นซิมฮัก
เดี๋ยวก็จบคลิปคือครับ
พี่เอบัส
สัมภาษณ์ด้วยว่าสัมภาษณ์ด้วยว่าชอบดาราชื่ออะไรมากสุด
จบคลิป คนสวยระดับประเทศ
อ๋อพี่เอบัสเขาติ่งเกาหลี พี่เอบัสเดี๋ยวนี้เกาหลีอะไรฮิตคะ
หนูละคะ
ชอบอะไรคะ
เอ้ยแบ็คพิง หนู BTS ฮิตสุดตอนนี้
เออ BTS ก็ชอบยังยังไม่รู้จักเลย
อ๋อรถไฟฟ้า BTS น่ะเหรอ
โอ้ใช่ที่ที่ขึ้นหนึ่งตัวเลยบางทันค่ะ บางทัน บางทันโซยอนนท์ค่ะ ไม่ใช่ BTS นั้นค่ะ
อะไรนะฟังฮันเซ
ฟังโอ้
นี่ค่ะอยู่ไกลๆที่เราเห็นนั่นก็คือ
นี่กล้องบันทึกวิดีโออยู่นะครับ
ซิมฮักรักเธอ
อ้าวจะปะฮูปะฮู
คือทุกคนคุยอะไรเห็น หมดครับ
bye bye ซิมฮักรักเธอ ไปหวานแวว เริ่มเมารถแล้วน้องสีเรือน เริ่มไม่ม่วนแล้ว นี่ค่ะ ลุงชันชัยกินให้อ้วน
ก็พามาไม่เคยนอนโรงแรมเลยพานอนป่านอนดงตลอด
ตาย โอ้ยน่าสงสารนี่คือนางเอกร้อยล้านวิวของพี่ชันชัยเหรอคะ
นี่ครับ
ถึงร้อยล้าน
สิบล้านวิว
สิบล้านวิว โอเค
จะได้ไม่ได้ตำส้มตำโชว์นี่
นั่นแหละค่อยจะซื้อมาแล้วแล้วค่อยหนักมือไง
เครื่องไม่ครบ
โอเค ลาไปก่อนเด้อคลิปเด็กน้อย hotsia
จัดการไป
มาเก็บ มาเก็บครับว่า hotsia KIDS มึงดูลูก
โอเค
อย่าลืม
จบคลิป
ตอนจบเป็นไงลูกตอนจบเป็นไงลูก
ไอ อย่าลืม
อย่าลืมทำไมลูกตอนจบ
อย่าลืม
กดติดตามกด subscribe กด
ใช่กดไลค์เลิฟกด subscribe
กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับ
เออพูดขัดกันทำไมอะ
โอ้เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเองฮัลโหลเด็กๆไอ้อย่าเต้นกันหน่อยอะเต้นเต้นแข่งกันเต้นมา
bye bye สนุก
ไม่อยากไม่อยากจะอวดไอ้บัสแม่ลีก็เต้นเป็นหนาท่าเนี้ย
ครับในเกม Free Fire ผมได้ซื้อท่ามาแล้ว
อะร้องเพลงหน่อย โอ้ สาวเชียงขวาง สาวบ้านเฮาสมทีเป็นยังเมืองละ
แกฝึกเต้นหน้ามาเนี่ยท่าเนี่ย
ค่อยยังไม่ได้ท่านี้ค่อยก็ไม่ได้ค่อยฝึกอยู่
ดูดูรีเต้นนะดูรีฝึก
ไม่เอา
ให้โอ้โหจะ
ท่านี้ค่อยก็เต้นไม่เป็น
นี่เขาขอโชว์หน่อยเจ้าเต้นเป็น
อยาก
อะไร
เจ้าที่เจ้าฝึกเต้นเลยนาลีเต้นเลยชม ชมนาลีเต้นเลย
อาย
เต้นเลยอ่ะ
เอาไม่เต้นหน่อย
อ่ะอันนี้อันนี้อ่ะอ่ะนี่ดูนาลีเต้นนาลีเต้นเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ
อ้าวหมดแล้วคลิปหมดแล้วอัดหมดแล้วอัดหมดแล้ว
เออเต้นแบบนี้จะมาเก็บบอกเต้นแบบนี้
โอ้ย นาลี นาลีหน้าแดง
อาย ฝึกแทบตายท่านี้ ฝึกอย่างใหญ่เลย
เดี๋ยวตั้งเงินก่อนเดี๋ยวไม่ได้เงิน
โอ้ สาวเชียงขวาง สาวบ้านเฮาสมดีเป็นอะไรวเต้นดิมันเก็บบังตกเนอะ
อะไรวะลูก มันได้อยู่คนเดียวท่าเนี้ย
ให้เก็บภูมินอนเตียงเก็บภูมิเอาเต็นท์ไหนลูกเก็บภูมิเต็นท์ไหน
ยุงกัด
เข้าเต็นท์อย่างเดียวเลยเก็บ
เบิ่งอันเบิ่งท่าน
เป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้วเก็บภูมินอนในเต็นท์เลยนะพรุ่งนี้เช้าพ่อมารับลูก
ผู้ชมนี่ โอ้โหท่านผู้ชมเยอะแยะเลย นี่เขาถ่ายคลิปเด้อไม่ได้ถ่ายสด
ก็เขานอนกันได้เหรอคะในเต็นท์
เดี๋ยวเจ้าจะต่อจากนี้ไหมโอเคดีมากเขาเพิ่งลงไป
แล้วขึ้นนอนกันบนเต็นท์ค่ะ
คนละเต็นท์ไง เต็นท์มันเล็ก
ๆมาเก็บเต้นก่อน
เต็นท์ละคน
คนโสดว่าไงอยากจะไปด้วยกันโสดความเศร้าอย่างนั้น
ไม่ คนหนึ่งนอนสองเต็นท์ลูก เอาหัวไว้นี้เอาตัว
กล้องเลยครับ คนพูดครับอยู่นี่ครับนี่ครับคนพูดครับหันมองกล้องเลย
เอาหัวไว้เอาหัวนี้นะ
อีกกี่นาทีห้านาทีใช่ไหมจะได้ไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ฉันเต้นเพลงบู
มันจะได้แล้วนี่ทำไมอ่ะ
นี่ นี่เป็นอะไรครับ
ผมว่าผมว่าหอยนางรมแน่เลยไอไออันแรกที่ผมทำอ่ะ
ไม่ อันนี้เป็นเต้นนะ
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปนะเดี๋ยวเขาปลูกปลูกข้าวตรงนี้นะ
พูด ไปเล่นเลย
สวยมากเลยครับ
จะมีเจ้าสร้างรายได้เมื่อกี้ยังเจ้าอ่ะ
พี่กุ๊กไก่เขาปลูกข้าวมาใหม่นะ
บาทแน่
สวยเลยครับ
ตอนข้าวสีเขียวแล้วก็อีกรอบหนึ่งข้าวสีทองนะ
จะจะสร้างสร้างได้
ทองอ่าก็เหมือน
สวย
นารียังสร้างได้
น้องเลย
ฮะ
สร้างสร้างสร้างได้ตัวเองยังนารีลูก
เอาพร้อมครับ
สร้างแล้วจ้ะ
ทุกคนยืนเลย
เป็นไม่เป็น
ไหนมันได้ตรงไหน
อ่ะทุกคนเต้นหน่อย คนโสด
ได้หมดครับ
มันย้อนแสงป่ะ
ว่าไงอยากจะไปด้วยกัน
มันย้อนมันก็ย้อนแหละแต่มันสวย มันไม่เห็นนู่นอ่ะแต่ว่ามันก็เห็นพวกเราอะครับ
ความเศร้าอย่างนั้น
เด็ก
พอยืนแล้วนะ
ไม่ไม่เด็กเด็กให้ยืนยังไง เด็กยืนยังไงเอ่ย
เด็กอยู่ตรงนั้นแหละ
เด็กยืนยืนยืนนั่งนั่งนั่งเด็กนั่งเนี่ย
สร้างเดียวเหรอครับ
เด็กนั่งเนี่ยครับ
เด็กเด็กเด็กนั่งนั่ง
เด็กนั่งอันล่างอะครับ
นั่ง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 เออนั่งนั่งตรงนี้ลูกสูงให้เพื่อนเออ
เด็กนั่งอันล่างอะครับผู้ใหญ่ก็ไปนั่งอันบนบ้าง ยืนบ้างก็ได้ครับ
ยืนยืนยืนเข้ามาในลูกน้องน้องเก็บมาเนี่ยเออคนคนคนโลคน
เฮ้ย
คนรอแล้วนะ
นั่งไปนั่งมาเดี๋ยวมันก็หักแกบ
มายืนตรงนี้
เซินเซิน
พี่เก็บมายืนตรงนี้ลูก
ซิงฮักรักเธอ
เซมฮักเซมฮัก
พ่อเป็นเด็ก
สีเรน
เดี๋ยวพ่อมาอยู่กับพ่อมา
เดี๋ยวผมขออนุญาตอย่างนี้นะ
แต่ค่ะอันนี้นี่กำลังจะถ่ายรูปกัน
ปกติของลุงชาญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราให้เขาเตะท่าให้เสร็จก่อน
เร็วเร็วเร็ว
เราเขาเตะท่าให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวมีจะไปอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวเขาจะไปเราเราให้จัดจัดระเบียบกันเสร็จก่อน
โอ้ระวังหักเด้อระวังหักเด้อเอามาอีกมาอีกมาอีก
เอาเลย
มามามาแถวสอง
แล้วกันนะ
เพราะว่าต้องบอกกันว่าที่รัชฉาน
ไอเอาไก่ไอเอาไก่
ถ่ายหรือเปล่า
เนี่ยเขามี
ใช่
มีรอยโคมนะครับซึ่งนักเรียน
เปิดแฟลชไม่ได้
ที่ของมัจฉานะครับ
อ๋อ มันยังไหม้ไม่หมดทั้งอันไงพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยความชำนาญในการจุดโคมเขาเยอะมาก
โอ้ มันต้องมันเมื่อกี้เราจุดจุดผิดผิดผิดท่า มันต้องปิดต้องติดให้หมด
ดาวนี่จะลอยนี่จะลอยแล้ว
เอาได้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 
เออลองลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดจุดข้างล่างแล้วอ่ะ
ค่อยๆ
แม่แม่แม่ดูก่อนว่ามันลอยจริงป่ะ
มันยังไม่ลอยแป๊บนึงก่อน ยังเลยยังเลย
อ่าจับไว้ก่อนลูกจับไว้ก่อน
มันยังไม่มันยังไม่พอสมควร
กล้าไหมกล้าจุดใช่ไหมตรงนี้ ถ้าคิดว่าจะปล่อย
ไม่กล้า ให้คุณจุดเลย
เออได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราสักครู่นะ
เก็บภูมิดูนะครับ เดี๋ยวจะติดนะครับ
อ่า มันจะติดแล้วใช่ไหมเอายัง
เอาหยดไปตาหน่อยไอ้
เดี๋ยวดูก่อน
ยังเลยยังเลยยังไม่ขึ้นเลย
ไม่ทำแม่
โหมุมนี้นี่สุดยอดเลยเนี่ย
เฮ้ยเริ่มเริ่มตรงนั้นก่อนมันติดติดต้นไม้
โอ้ยเข้าตา ไม่ต้องถ่ายรูปเฉยแค่ไม่ต้องถ่ายคลิป
เอา